ก็วันนี้ระหว่างสำรวจย่านมักกะสันนะครับ ก็เห็นหัวรถจักรหน้าตาแปลกๆนะครับ น่าจะเป็นหัวรถจักรซ่อมทาง เห็นรถโดยสารเข้ามาพอดีนะครับ ขบวนรถคอนเทนคอนเทนเนอร์นะครับ ก็วิ่งผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งขบวนนะครับ เรามาสำรวจขบวนรถกันดีกว่านะครับ ขึ้นไปได้ไหมเนาะ ขึ้นมาข้างบนก็จะวิวประมาณนี้นะครับ เจ้าที่ก็ดุทีเดียวเชียวนะครับ ใครรู้บ้างว่าอันนี้คือรถไฟทำอะไรเอ่ยนะครับ ก็เดากันไปนะครับ อาจจะเป็นรถไฟบำรุงรางหรือเปล่านะ จะเป็นระบบไฟนะครับ มี water tank ด้วย ปกติหัวรถจักรนี้ก็ไม่ได้จอดอยู่แถวนี้นะครับ มันก็เลยมาสำรวจสักหน่อย ว่ามาทำอะไรแถวนี้นะ ครับ แล้วก็จะมีตู้โบกี้นะครับ ไม่ใช่ตู้ขนสินค้าแบบโบราณนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้บต บตย ตู้แบบนี้ปกติก็ไม่ได้จอดตรงนี้นะครับ น่าจะมาจอดแบบเฉพาะกิจนะครับ อืม มีผีอยู่ข้างขบวนด้วยนะครับ น่าจะเป็นหัวรถจักรซ่อมทางนะครับ หรือไม่ก็ ยกขบวนรถอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ คิดว่านะ มีรถต๊อกนำด้วยนะครับ ก็เห็นของแปลกนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากทุกท่านนะครับ เผื่อท่านที่สนใจนะครับ รถรางนะครับ รถยนต์ราง จะเคยมีประวัติกันมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ สถานีมักกะสันนะครับ มาทีไรก็คิดถึง ใครบางคนนะครับ มีมุมพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ ที่สถานีมักกะสัน น่าจะมีปลาน่าจะดีนะครับ มีน้ำตกแต่ไม่มีปลาฮะแปลก ถ้าใครจะมาปิกนิกที่สถานีรถไฟแห่งนี้ก็ไม่ไม่เลวนะครับบรรยากาศได้อยู่นะ แต่อันนี้อากาศร้อนไปนิดนึงนะครับ อยู่หน้าโรงงานมักกะสันนั่นเองนะครับ สวนหย่อมแห่งนี้น่าจะเพิ่งมานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อคิดว่าไม่เคยเห็นรถต๊อกคันนี้นะฮะ มีธงแดงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถที่มีประวัติอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีป้ายบอกอะไรไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ subscribe กันได้นะครับ สวัสดีครับ